ไป เอา มาเม็บมาเม็บไว้ไว้
ดีไฟไอ้นาดี
ขวาเอมอนก็ขวา ขวา ขวา
ไอ้เพียวไอ้จุก สามยก นี่นะ มา เก่งเล็กเก่งใหญ่เอาแล้วไอ้เพียว ไอ้เพียว เก่งใหญ่ไอ้จุกเก่งเล็กเอา เอาเฮ้ย อย่าไปทิ้งตัวอย่าทิ้งตัว โทโทเอา ป้าไอ้จุกอ่า ไอ้เพียวได้ใหญ่เจอของแข็งวันนี้มึงตาม เอาเอาเอา ป้า ป้าเว้ยเอาแล้วป้า ป้า ป้าเอา เฮ้ยเอาเฮ้ย ใครจะโดนของใคร ไอ้เพียวไอ้จุกไอ้เพียวไอ้เพียว ไอ้เพียวไอ้เพียวไอ้เพียวไอ้จุกไอ้จุกไอ้เพียวเอาเอา เอาไอ้เพียว ว้าย โอ้ย ไอ้เพียวกับไอ้จุกไอ้เพียว ไอ้จุก ไอ้จุก ไอ้เพียวไอ้จุกไอ้จุก เอามาไอ้จุกเอา ไอ้จุกเอาไอ้เพียว เอา เฮ้ย ลุกขึ้นมาไอ้จุก มา ไอ้จุกเจอของจริงไอ้จุกไอ้จุก ไอ้จุกไอ้เพียว อ่า มากลางเวที ไอ้จุก ไอ้เพียว ไอ้จุกเว้ย ลุกขึ้นมา ลุก ลุก ไอ้จุกขิงลุก ลุกมาเออ เออ โทโท หมดยกเออ พี่เลี้ยงลงนั่งลงข้างล่าง ไอ้เพียวไอ้จุกไอ้เพียวหยุดหยุดอ่า นี่ครับเวทีมวยมาตรฐานมวยวัดครับเอา เอ้ยห้ามใช้หัวอ่าไอ้เพียวคิงห้ามใช้คิงลืมมาละห้ามอ่ะขอโทษก่อนขอโทษก่อน second hand ก่อน second hand เออขอโทษไอเออลืมไปลืมไปอ่าห้ามใช้หัวอันนี้ต่อยในเมืองไทยห้ามใช้ต่อยประเทศพม่าใช้ได้ <laughs> ว้ายไอ้จ้าไอ้ป้า ป้า ป้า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 เอาไอ้เพียวไอ้จุกหยุดเบรกอ่า ไอ้เพียวมันใหญ่กว่าหาว่าละไอ้จุกอ่ามันสู้ไม่เกินเอา โอ้ยเฮ้ยคิงจะไปนอนบ่อยแล้วเออ ฮะใส่หัวละหาว่าบ่แหวแล้ว ไม่แหวครับไอ้จุกวันนี้ไม่แหว เจอใหญ่ครับไม่ไหว ไม่เป็นไรเพื่อนอ้าวขอโทษกันก่อนอย่าเพิ่งลง ไอ้เพียวไปขอโทษไอ้จุกอย่า ไอ้จุกขอโทษเพื่อนเออวันนี้กูใหญ่กว่าเว้ยอ่า <laughs> อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปไอ้เพียวนี่